มาถึงแล้วครับสวนทุเรียนศุภกรอำเภอปากท่อราชบุรี ตามไปชมกันเลยครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผมธีรภัทรนะครับพลังเกษตรกรไทยในนามผลิตภัณฑ์ที่ชื่อปาวานูวันนี้ มีโอกาสดีนำพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยว ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอปากท่อเป็นสวนทุเรียนของศุภกรฟาร์มนะครับ นี่คือศุภกรฟาร์มอยู่ที่อำเภอปากท่ออยู่บนเนินเขานะครับในนี้จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับปลูกผลไม้ทุกอย่างลองกองมังคุดทุเรียนขนุน นะครับเงาะ นะครับเป็นสวนขนาดพอปานกลางแต่ว่าจะเป็นรีสอร์ทเหมือนโฮมสเตย์ด้านในด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะนำพาท่านผู้ชมเนี่ย เข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้างนะครับเสร็จแล้ว ผมเข้ามาที่นี่เป็นเวลาได้ 3-4 เดือนแล้วนะครับมาแก้ปัญหามาฟื้นฟูสภาพสวนที่มันทรุดโทรมโดยเฉพาะเรื่องทุเรียนนะครับ เราแก้ไขเป็นผลสำเร็จแล้วจากทุเรียนที่ทรุดโทรมเกิดจาก ทุเรียนต้นทรุดโทรมใบติดใบจุดใบเหลืองซีดแม้กระทั่งไฟท็อปเทอร่านะครับเป็นเวลา 3 เดือนแล้วที่เราเข้ามาทำการฟื้นฟูบำบัดและดูแลในแนวทางของพลังเกษตรกรไทย โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อปามานูนะครับเป็นตัวล้างสารก่อพิษในดินตัดวงจรเชื้อราปลดปล่อยธาตุอาหารในดินนะครับ เชิญท่านผู้ชมข้างด้านในเลยครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผมธีรภัทรครับพลังเกษตรกรไทยวันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2023 มีโอกาสอยู่กับ เจ้าของสวนทุเรียนท่านหนึ่งแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสุภกรเลิศมงคลครับ
ครับอยู่ที่
บ้านห้วยสลาตำบลยางหักอำเภอปากท่อครับจังหวัดราชบุรี
ครับตอนนี้ในสวนเราทำอะไรบ้างครับพี่
ฮะ ปลูกพืช หลายอย่างครับแต่ตอนนี้กำลังเบนเข็มมาอยู่ที่ทุเรียนแล้ว
ครับ
เพราะพืชหลายอย่างที่ปลูกไม่ว่าจะเป็น ลำไยหรือลองกองอะไรก็แล้วแต่ราคามันไม่เสถียร
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็เลยเห็นว่าทุเรียนน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีในอนาคตครับก็เลยลองปลูกดู
ปัญหาที่เคยเจอนะฮะที่เรื่องทุเรียนเนี่ยตลอดที่ทำมาเป็นปีๆเนี่ยครับ
ปัญหาที่เคยเจอส่วนใหญ่หนึ่งเพี้ยรากไหม้ไอ้ยอดเน่ายอดแห้งฮะรากเน่าและยอดแห้ง
รากเน่า ต้นเน่า
ครับต้นเน่าและ
แล้วก็ไม่เจริญเติบโต
ไม่เจริญเติบโตแล้วการรดน้ำบางครั้ง คนงานเองก็ รุ่นเก่านะฮะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเก่าๆที่รดน้ำไม่ได้ดูแลปล่อยรดแป๊บเดียวแล้วก็
ครับ
น้ำจะ มี ผิวดินอยู่นิดเดียวนะฮะ
ไม่ดูแลเต็มที่
ไม่ดูแลเต็มที่
หลังจากที่รู้จักพลังเกษตรกรไทยแล้วประมาณ3 เดือนได้ไหมครับพี่
ครับประมาณ3 เดือนดีขึ้นเปลี่ยนไปเลยนะฮะเดี๋ยวถามคนปฏิบัติดีกว่าว่าเป็นไงบ้างครับ
ประมาณ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ชื่อแนะนำตัวครับ
ครับครับครับผมธนวัฒน์ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อพี่ทองครับ
ก็รู้สึก ได้หมอ ยามาก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับทุเรียนครับ
ครับ
งามขึ้นครับ
ดูอย่างต้นนี้นะฮะตอนแรกไม่มีใบเลยนะครับเนี่ย
ครับครับ
เป็นไงครับพี่พอใจไหมฮะ
โอ้ดีฮะดีฮะมีความหวังขึ้นมา
รู้สึกโครงสร้างดินตอนแรกค่า pH ดินจะอยู่ที่ประมาณ4กว่าเนาะแต่ว่าพอประมาณสัก 3 เดือนที่เรามาฟื้นฟูแล้วก็บำบัดรักษาทุเรียนก็จะดีขึ้นลักษณะอย่างเงี้ย
ครับครับ ณวันนี้ 6.5แล้ว ครับ ครับ
ที่นี่ก็ถือว่าประมาณ20กว่าไร่นะครับสวน
ครับ
มีทั้งต้นเก่า
ครับ
แล้วก็ที่ปลูกใหม่
ต้น
เพิ่งปลูกได้ 2 เดือน
ฮะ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 
พี่ทองปลูกใหม่เป็นไงบ้างครับได้ใช้ปรมาณู
ปลูกใหม่ดีครับยอดอ้วนขึ้นครับ
อ้วนขึ้นนะ
ครับอ้วนขึ้นครับต่อยอดขึ้นครับ
แล้วก็ ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเรามาปรับโครงสร้างมาฟื้นฟูสภาพกัน
ครับ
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 ดูรอบๆครับ
ผมว่า
ดูรอบๆครับช่างภาพ
ดูรอบๆ
ครับครับ
ดูรอบๆได้เลยครับ นะครับ
ต้นเริ่มเขียวใบเขียวขึ้นซึ่งแต่ก่อนหน้านั้น 3-4 เดือนนี่ใบเหลืองหมดกำลังใจแล้วครับ
ครับ
นู่นน่ะต้นหนึ่ง
ได้ปามานูเข้ามาช่วย
ต้นนู้นก็
ฮะ
ปรับโครงสร้างดิน
ฮะ
เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อนนะครับทุกท่านก็คือเรื่องของดิน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็การจัดการนั้นก็
นู่นน่ะต้นนู้นน่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ชาวสวนเขาจะมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ ต้นด้านนี้นะครับทุกวันเชิญครับ
ครับครับ
ด้านนี้นะปกติต้นนี้ไม่มีใบเลยนะครับใบไม่ใช่แบบนี้
ครับไม่มีใบครับใบจะเหลือง
ครับ ใบจะเหลืองทั้งหมดเลยทั้งสวนเลย
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วย
นะครับ ขออนุญาต นะครับต้นนี้ ที่ได้4 ปีนะครับต้นนี้ ที่แรกมันจะมีแผล
ครับ
บริเวณนี้ฮะเราใช้ปลามานูทาไป นะครับ
ดูเนื้อมันจะไม่เหมือนเดิมนะ
นะครับ ครับดูเซลล์เขาขยายเป็นสีชมพูมาลักษณะนี้ครับ
เนื้อไม่เหมือนเดิมแล้วดูแต่ก่อนนี้ผิวมันเป็นแบบนี้นะไอ้มันจะดูแห้งๆนะครับนี่ดูแล้วมันจะแตกเดี๋ยวผิวมันไม่มันผิดกันเลยครับ
ครับ ครับ เราใช้ปลามานูกับอุ้มแตกคู่กันนี่บ่อยไหมครับ
ครับ ครับ
7 วันครั้งใช่ไหม
ก็ ช่วงนั้น7 วัน 8 วัน
อ๋อครับ
แล้วก็ต่อมาก็10 วัน
อ๋อครับ
ทีนึงครับ
ก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับพอใจเดี๋ยว
พี่สุกร
ครับผม
ดูด้านนี้ฮะจากใบที่ยอดแห้งยอดแห้งเขียวขึ้นเยอะเลย
ครับ
น่าพอใจครับสำหรับปรมาณู
ครับ พี่สุกร
อุ้งแตก
เมื่อก่อนทำรัฐวิสาหกิจอยู่เป็นผู้จัดการ
เหมือน อดีตผู้จัดการไฟฟ้าอยู่จังหวัดราชบุรีครับ
ครับ ตอนนี้ก็เกษียณแล้วก็มาทำสวน
เกษียณแล้วครับครับ
ครับ
คือเตรียมสวนไว้นานแล้ว20
เป็น
กว่าปีแล้วแต่ยังไม่
แต่ไม่ได้ผล
ฮะแต่ไม่ได้อะไรมากมาย
ครับ
ทุเรียนไม่ได้ผล
ครับทุเรียนไม่ได้ผลฮะ
เนี่ยฝั่งนี้ตอนแรกๆโตหมดนะพี่
ครับเนี่ยต้นนี้ดูต้นนี้ฮะ
ดูต้นครับ
สูงชะลูดแล้วก็ไม่มีแววว่าจะ
ตัวนี้เนี่ยก่อนนี่เป็นแผลนะครับนี่
ครับเราใช้
เป็นแผลเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ
ปลามานูทาเข้าไปเพื่อรักษาไฟทอปเทอร่านะครับ
ครับปรโมทา นี่
เขาจะขึ้นฟองก็คือว่าเขาเรียกพลาสโมไลซิส
หุ้มแล้วครับหุ้มแล้ว
นะครับก็คือดูดน้ำออกจากเซลล์เชื้อราแล้วก็แผลเขาจะแห้งแล้วก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่โดยเซลล์ที่ไม่ตาย
หุ้มแล้ว คืออย่างเนี้ย คืออย่างนี้มันแตก
ครับ
นะครับ
เนื้อ
ก็ถือว่าภายใน3
ดูมันจะโต
เดือนเนาะ
ครับครับครับ
แต่จริงๆแล้วการฟื้นตัวจะฟื้นภายใน15 วันถ้าทำตามแนวทางพลังเกษตรกรไทย
ประมาณ 3 เดือน
อันนี้เราเข้ามาฟื้นฟูเป็นเวลา3 เดือนแล้วฮะ ก็ถือว่าระดับหนึ่ง
ไว้ ในการ
ครับ
ดูใบเขียวขึ้นใบสวยมีความหวังว่าจะออกลูกครับ
ผิวนี่ก็ แตกต่างกันเยอะ
ครับ
เมื่อก่อนของเมื่อก่อน
ก็ถือว่าราชบุรีก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับทางพี่สุปกรณ์
ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะฮะจะเห็นแล้วจะน่ากลัวมากเพราะว่า
ที่
คนงานตัดแล้วเอาใช้เอ็นตัด
อือฮึ
ปรากฏว่าเปลือก
เน่า
เน่าหายเลย
ครับ
กว่าจะฟื้นได้
เปลือกแตกหายเลยฮะกว่าจะพูดได้คิดว่าน่าจะตายด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวดูต้นนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ดูแผลต้นนี้
ทุกต้นเลยแหละดูแล้วทุก
ต้นนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ต้นเลย
อันนี้ใช่ไหมครับ
โคนมันจะกิ่ว
ฮะฮะฮะ
นี่ฮะตอนแรกแผลตอนนี้เซลล์ครับแผลรอบเลย
แผลรอบเลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ฮะฮะ
นะครับตอนนี้เซลล์ขึ้นมาใหม่หมดแล้วครับเนี่ย อันนี้ผลงานจากคนงานคนเก่า
ใช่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 
ครับเนี่ยครับ
ทุกต้น
ก็ถือว่า
เนี่ยตอนนี้มันเริ่มห่อขึ้นอย่างเก่าแล้วฮะ
เราสามารถฟื้นฟูได้ภายในเวลา3 เดือนนะครับ
นี่ตรงนี้นะฮะแต่ก่อนนี้รอบนี่เลยนะฮะมันตัดรอบเลย
3 เดือน
ครับ
เป็นแผลรอบเลยเปลือกไม่มีเลย
ตอนนี้เซลล์สร้างใหม่หมดแล้ว
ครับครับ
ตอนนี้ปลูกเพิ่มมาอีก200กว่าต้นใช่ไหมครับ
ครับรวมแล้วประมาณ500ต้นแล้วฮะ
รวมแล้วประมาณ500ต้นแต่ใช้แนวทางของพลังเกษตรกรไทย
ใช่ใช่ใช้พลัง
ปามานูทั้งหมด
ฮะฮะฮะนี่อาจารย์ฮะถือว่า
อย่าง นี้อย่างนี้
ครับ
เป็นอาจารย์
ก็เรามีหน้าที่แก้ไขเรื่องดินเรื่องน้ำ
สุดยอด
พูดถึง
นะฮะ
เรื่องความเป็นพิษในดิน
เขาไม่เอาเชือกเอ็นตัดนะ
นะฮะข้างล่างนะฮะรอยเชือกเอ็นตัด
เนี่ย
ครับ
รอบต้นเลย
ถ้าไม่เอาเชือกเอ็นตัดนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยนี่
อันนี้เซลล์เขาสร้างขึ้นมาใหม่หมดนะ
ครับ
สร้างขึ้นมาใหม่หมดแล้วฮะ
ครับข้างขึ้นมาใหม่นี่เพราะมันเป็นกิ่วๆอยู่ตรงนี้ถ้าปกติถ้ามาเอาเชือกเอ็นตัดนะมันจะเป็นผิวแบบนี้เลย
นี่ครับดูต้นนี้
เสมอกัน
มันจะตายแล้วนะครับเนี่ยครับ
ฟื้นขึ้นมาแล้ว
ฟื้นแล้วครับต้นนี้ตอนแรกไม่มีใบเลยนะครับเนี่ย
ไม่มีเป็นน้ำไม่กวาด
นะครับ
อืม
ตอนนู้นเหมือนกันท่านผู้ชม
ครับ
นู่นน่ะดูดิใบ
อันนี้ครับต้นนี้ตอนแรกไม่มีใบเลยนะพี่ทุกท่านเรียนเชิญครับ
ครับครับ
เนี่ยครับ ดูร่องรอยของความเสียหายนะครับ ต้นนี้เป็นปี2 ปีได้ไหมพี่
เท่ากัน
เท่ากันเนี่ยแหละ
เท่าของพวกนี้ครับ
พร้อมๆกันเลย
ตอนแรกมันผมมามันไม่มีใบเลย
เออฮะฮะก็ปล่อยผมปล่อยทิ้งแล้วอะ
นะครับ ครับ
ฮะกะว่าเดี๋ยวจะปลูกใหม่
ทีแรกที่ทางพลังเกษตรกรไทยคุยกับพี่เนี่ยก็คือว่า ผมไม่ได้แก้ที่ต้นทุเรียนแต่ผมแก้ที่ดิน
ครับ ครับ
ก็เลยถูกใจพี่
ครับครับครับ
นะครับ พลังเกษตรกรไทยนั้นเราให้ความสำคัญกับเรื่องดินเรื่องน้ำเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับ
ครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ทางให้พี่สุปกรณ์มีอะไรกับฝากถึงเกษตรกรมือใหม่ หรือที่จะเริ่มปลูกทุเรียนหรือทำการเกษตรนิดนึงครับ
ครับก็ฝากท่านเกษตรกรทุกท่านนะฮะที่คิดว่าจะหาอาชีพใหม่ถ้าท่านตัดสินใจว่าจะปลูกทุเรียนท่านอย่าคิดว่าปลูกเพราะมีตังค์ปลูกเพราะอยากจะปลูกนะฮะ เพราะทุเรียนนี่มันต้องเอาใจใส่ก็ใกล้ชิดมากผมปลูกครั้งแรกๆก็ปลูกเพราะกูอยากจะปลูกปลูกเพราะอยากจะทำแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลนะฮะก็ต้องสืบหาผู้รู้ฝึกหาผู้มีวิชาการมีความรู้เรื่องนี้จริงๆก็
ครับ ก็เผอิญได้
บังเอิญมาเจอ คุณประชุมนะ
ครับครับ
ฮะมาเจอคุณประชุมพลังเกษตรกรไทยนี่นะฮะ เพื่อนเขาแนะนำมาให้ก็ลองดูก็ครั้งแรกๆก็ยังไม่ทราบก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะฮะแต่มาลองดูสักอาทิตย์2อาทิตย์ตามที่ท่านบอกว่าพี่2อาทิตย์เห็นผล3อาทิตย์เห็นผลก็จะลองดู
ครับ
แต่หลังจากลองดูแล้วก็คิดว่าได้ผลเกินคาดก็เลยกลายเป็นน้องรักมาชั่วทุกวันนี้แล้วก็คงจะเป็นน้องรักพี่ตลอดไปนะฮะฝากเกษตรกรด้วยแล้วกัน
ครับ โอเคครับ ครับก็ฝากรายการทุกท่านนะครับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องสารก่อพิษในดินในน้ำของท่านเยอะๆนะครับดินเป็นกรดหรือดินเป็นด่างหรือสารก่อพิษในดินเยอะๆดินล็อกธาตุอาหารหรือแม้กระทั่งอยากจะตัดวงจรเชื้อรานะครับ
ครับ
ตัวปรมาณูหรือพลังเกษตรกรไทยของเรานั้นสามารถช่วยท่านได้ ในเวลาอันรวดเร็ว
ครับครับ
นะครับ ไม่กี่วันนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต ลาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
โอเคเป็นไง